ผมพี่โอมเกม Minecraft ยูฮู นี่เอาผ้ามาเอาไหมแล้วเอาขอเอาผ้านะ แต่ค่าฟรีฮะเพื่อใครมีเน็ต อันเนี้ย นี่ กิน เนี้ยปึ้ง ปึ๊บบ๊ายบายนี่ก็เท่ครับ นี่เราเอาชีวิตรอดอีกแล้ว ใครอยากรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะใครอยากรู้ก็ไปเลยยายขออนุญาตปรับแป๊บไปเอาชีวิตรอดน ให้ปรับมุมมองขอปรับเนี้ยปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ ใส่ shader ฮะ เฮ้ยผมเจอหิมะ ขอเอาไม้ก่อน เอาไม้เพื่อเอาชีวิตรอดเนาะ ทุกคนนั่นแหละ จะทำวันเดียวก่อนเนาะ มาทำรายวัน ว่าผมขี้เกียจเล่น อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเลยล่ะ ตอนนี้กำลังสร้างแมปลูกกระโปรงนะฮะ ว่าเอามาเล่นให้ดู แกะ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  ก็แกะก่อนนะให้หนึ่ง เอาไปทำเป็น ไหนรับเนื้อ เจอซิดนี่เสย เฮ้ยไปเจอเจ็ดแม่มาทำไมวะ ที่แกะเสียวะ อ๋อมีสักโอเป็นเหรอแกะ ไปดูฟังก่อน โคตรร้อนเลย โคตรร้อนมาขอปรับขอเซตนี้ก่อนนะ ขอเซตคำสั่งไปไปเลยไป โอ้ย อากาศ โคตรร้อนนะฮะ ไม่รู้ทำไมโคตรร้อน ไม่เจอแกะเหรอ เฮ้ยเอ๊ะ เสียงเจอม้าเฮ้ย เจอม้าเสีย นั่นแกะ ก็ยังไม่เอาดีหว่า เฮ้ย แกะก็ดีเอ้ย สามผมแหลกเขาสามผมแหลกเขาสามผมเป็นบ้าฮะ เวลาเหือออกมันจะไม่อะ ว่าเนื้อนี่มันจะมี สงสารวะ นี่ เฮ้ยคุณฆ่าแกนี่ละ มึงนี่ไม่มีผม ไม่ใจให้ผมเหรออุ้ยไง พูดมาปั๊บ ผมมาสุดที่จะไหนเนี่ย ขอ วันนี้ว่าผมว่าสาบานกันดินนะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเจ็บเลยเฮ้ยโคตรดี วันดีของผม เรืออาฮะวันนี้ นี่ ใช่ปะ ใช่ปะนี่ เอาได้วันเดียวก็พอเนาะ จากนั้นนะก็ ขับหิน ใช่ไหม สวัสดีครับด้วยนะ ขานี้แล้วก็ แบบนี้ แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ก้าวไปก็กดนี้ฮะนี่ ครับผมใส่ shader เป็นแบบนี้ ปึ๊บ พลาสติก หนึ่งอัน พลาสติกหนึ่งอันนะฮะแล้วก็ทำ pickaxe หนึ่งอัน กดฮะ ปึ๊บ ขุดหิน ฮะปึ๊บ ขึ้นในหานเฮ้ยจะหาเร็ววะ ไปดีกว่า วันนี้ก็ ให้นี่ก็ไปเทอมแล้วเนาะ ปึ้ง ไปเทอม ก็ให้อ่ะ ปึ้ง ที่ก่อน นานดูเดิน กดไปฮะ นี่ที่กันขออภัยด้วยนะ ก็บ้านผมมันมีงานมาพี่แกคนเละคนเยอะอะฮะ เอ้ยเอามุมนี้เป็นบ้านคนอะไรเนี่ย เฮ้ย ความคิดที่ดี คำถามมัน เป็นแบบนี้วะใส่ shader มันเป็นแบบนี้ ปึ๊บ กดไปฮะ เฮ้ย ยายขุดดิ เดี๋ยวคุณดิโอ้ยเจน โทรศัพท์ผมมันแหลกฮะ ได้ดะ ขอเช็คโทรศัพท์กูเนาะ พี่ โอ้ย เหงาออกนะโคตรร้อนไปมีพัดลม อีกบ้านผม โอ้ย โคตรเลย กดดู ปึ้ง กดนะ กดปีก เจ้าหินจะใช้นินเยอะมากเก็บรวมเนื้อได้ก่อน เดียวพอเนาะสร้างบ้าน ปึ้ง อย่าลืมกดไลค์ผมล่ะ กดใจผม กันทำคลิป ด้วยล่ะ ปึ๊บ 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 ไปปึ๊บ ปึ๊บ ไปฮะจะเอาได้บันเดียวพอ ปึ๊บ แบบนี้เนาะ หนึ่งหรือสองก้อนกดได้ แต่บาแล้ว ก็ เก็บ ปึ๊บ ปึ๊บ วางไม่ไป ก็ไป คุณแม่โอ้โห ให้พูดมากแล้วเจ็บคอ ก็ช่วงนี้เจ็บคอหน่อยเนาะฮะ คำแล้ว คำเร็วยังวะ เอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ ไปเร็ว เออ โอ้ย ผมลืมปรับผมปรับไม่มีซอมบี้ก็ไม่มวนดีก็ปรับใหม่เนาะ เอ้ยเอาไปปรับไปฮะ เอานะ ท่านผู้ชมดูดิ ไฟ มองเห็นละ นั่นไม่ใช่ไฟ นี่ไฟ ผมใส่ shader มันก็มองไม่เห็น ภาพผมก็เท่อะ ปึ๊บ โอ้โห ครับเอาฮะ เอาหน้าแดก เอาผมก็เท่อะ ปึ๊บนี่ เขาทานด้วยเนื้อ อะไรเป็นพื้นเลยนะ เป็นพื้นนะ ปึ๊บเป็นยกว่าพื้นดินดี ดีหน่อย ปึ๊บ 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 กดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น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 เอ้ย ปักวะนะปึ๊บกด ใช่ใช่ เนี่ยปรับ อันนี้พอจะมีซอมบี้ด้วยนะ เตียง ห้องนี้ตัวสีเขียวเป็นอะไรก็ไม่รู้ขึ้นก่อน ปิดปิดปิดตัวสีเขียวคืออะไร โคตรน่ากลัว เอ้ยก็ได้วะเอ้ยก็เฮ่วะได้ใช้เงิน ปึ๊บ ดูปลาหมึก มันใส่ shader นะ ใครไปอักใหม่เนาะ ปึ้ง ไม่พอแล้วจะทำ พี่แอกหิน ใช่ดี ขั้นเป็นประโยชน์นะอันนี้ มานี่เป็นประโยชน์ ปึ๊บ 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 ไป ปึ๊บ ปึ๊บนี้ กด ปึ๊บ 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 ให้ไปขายข้าวเมาอยู่นี่วะ ก็ขอเวลามีคนมาขายข้าวเมาอยู่ใกล้ๆคุณรำคาญเลยสัตว์ ไม่ได้เหรอ ยังกินยังไม่หิว ปึ๊บ ไอ้โมมาเออ งั้นนอนกันนะครับ นอนดินอนนอนนอน เออแล้วโอ้ยใกล้ๆกูวะ นอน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  อะไรวะ บ้านกู วะ เออ กูจะนอนสัตว์ เฮ้ยกูไม่นอนวันนี้ นอนนอนนอน โอ้ย มันมีคนนะนะ นอนไม่ได้กันวันนี้แหละ ปั๊บปุ๊บ เฮ้ยปั๊บเป็นเนี่ย ปั๊บแล้ว นอนฮะเอ้ย นอนแล้ว เฮ้ยสบายกันแล้ว เอ้ย ปั๊บ ผมไม่ได้โกงไหมครับผมไม่ได้โกงนะปักนี้ก็ได้เนี่ย เอาไม่ปักฮะ ไม่ได้โกงขนาดนั้นปึ๊บ ปึ๊บ มัน creeper อยู่นี่ เออ creeper หันอยู่ไกลกูนะ เออ นี่มา มามะปึ๊บ ไม่ขี่ มาไม่ขี่สัตว์ ให้ขี่ดิ โอ้โห ก็เขียนกันเนี่ย อีพีนี้ก็ไม่มีเท่าไหร่เนาะ จบคลิปไปละเออขึ้นมาละ ปึ๊บ ให้หนูกดไลค์ผมละ ก็จบแล้วเนาะใน EP นี้ก็ให้ชอบคลิปนี้กดไลค์และกด subscribe ครับให้จะดู EP 2ก็กดไลค์ผมละ EP 2หน้าลงเมืองนะบ๊ายบาย ผมจบคลิปนี้เนี่ยโอ้โหบ๊ายบายครับ